นัตถิกัมมังสมะพรัง แรงใดในโลกเสมอเหมือนด้วยแรงกรรมไม่มี
ป๊าดโถมาแนวใดนี่พ่อใหญ่ผาน
วันนี้มาเจอกับอาจารย์ผานเล่าเรื่อง
อาจารย์ผานเล่าเรื่อง
พี่น้อง แต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังก็คือโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งว่ากันว่าเป็นความเชื่อเนาะพี่น้องเนาะผู้เชื่อกะเอาเชื่อ ถ้าผู้บ่เชื่อกะนิ่งๆไว้
ค่ะ
ว่าจังซั่นซะเพราะว่าของจังซี่มันบ่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าแต่ว่าบ่เชื่อก็บ่ลบหลู่ละข่อย
ค่ะ เชื่อก็บ่ผิดพ่อใหญ่ เพราะว่าความเชื่อของเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเนาะพี่น้องเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็คือจั่งพ่อใหญ่คำผานมาล่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
แม่น อืม อืม
ล่าสุดพ่อใหญ่ได้มีโอกาสเข้าไปเบิ่งคลิปทางช่องของพี่บ่าวโทน
อืม
เพิ่นได้เว้ากับคนขับรถของพ่อกานต์ชัยเนาะพ่อเรินพ่อเริน
อืม
ถือว่าเป็นคุณพ่ออีกน่ารักอีกท่านหนึ่ง
อืม
ก่อนหน้านี้ไปพ้อเพิ่นอยู่พ่อเริน เพิ่นแนะนำให้ข่อยกินยาอยู่พ่อใหญ่
อืม ติ
เลาว่าข่อยจ่อยพะนะ
โอ้
กินยาบำรุงแหน่เด้อ <laughs> เอาแล้วเป็นจั่งใดพ่อเรินได้เข้าไปเบิ่งคลิปพ่อเรินขนหัวลุก
อืม อืม
เกิดอะไรขึ้นกับพ่อเรินคนขับรถพ่อกานต์ชัยพ่อใหญ่
ว่ากันว่าเจอจังๆกลางเว้นแสกๆเลยเด้นี่
กลางเว็นแสกๆเกิดอิหยังขึ้นพ่อใหญ่
ก็คือเหตุการณ์ในมื้อนั้นเนาะ
ค่ะ
ทางพ่อเลิศนี่ เพิ่นกะสิว่าจั่งใดล่ะ เลิกจากงานล่ำล้านหยังแล้วก็มาส่งพ่อกานต์ชัย
ค่ะ
พักอยู่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง
ค่ะ
พ่อเลินเพิ่นก็เลยไปหาหม่องนอน
หามุมสงบว่าซั่นเถาะ
ซึ่ง หามุมสงบที่มันห่มอากาศมันร้อนเพิ่นก็มีเปลไปประจำอยู่แล้ว
ค่ะ
เพิ่นก็เลยเอาเปลนี่ไปผูกอยู่ซื่อคอกงัวใหม่
ค่ะ
คอกงัวใหม่ก็สิอยู่ด้านหลังบ้านของน้องนั่นล่ะ สิซื้อใดล่ะน่าสิเป็นหลังต้นบักม่วงบ่ประมาณนั้นบ่ก็บ่มั่นใจคือกันเพราะว่าบ่ได้ไปแตะโดนแล้วแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเป็นหลังคอกงัวใหม่นี่ล่ะหม่องหันมีเตียงนอนพร้อม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง ปู่ของน้องอุ๋งอิ๋งก็สินอนอยู่หันประจำปู่นั่น บัดที่นี่พ่อเลิศก็เลยไปผูกเปนอน
ค่ะ
นอนหลับดีดีด้วยความอ่อนเพลียพะนะเพิ่นว่า แล้วต้องสะดุ้งตื่นเมื่อมีเสียงปริศนา
เสียงปริศนามาแต่ไสล่ะพ่อใหญ่บัดนี้
จักมาแต่ไสได้ยินแต่เสียง แต่บ่เห็นคน แม้กระทั่งลืมตาขึ้นมาก็บ่มีคน
ค่ะ
แต่ว่าเป็นเสียงอยู่ สิว่าจังไดล่ะอยู่ในอากาศอะที่วงอยู่ในหัวน่ะ บอกว่าจังไดลุก ลุกเดี๋ยวนี้ ด้วยความเมียเนาะเพิ่นก็ว่าบ่ลุก ตอนแรกเพิ่นคิดว่าคนมาหยอก
ค่ะ
บ่ลุกเฮ็ดจังไดก็บ่ลุก บ่ยอมเพิ่นก็เว้าอีกบ่ลุกจังไดต้องลุก ลุกเดี๋ยวนี้ ซึ่งทางพ่อเลินก็
ข่อยขนหัวลุก
ด้วยความ ใจร้ายเนาะก็สิหงุดหงิดแน่อยู่นะคนกำลังนอนเนาะ ก็เลยเมินตาขึ้นแล้วเหลียวหา ใสก็บ่มีคน
แต่ว่าสัญชาตญาณเนาะ เชื่อว่าหลายๆ คนอายุเพิ่นปานนี้พ่อใหญ่ เพิ่นเคยพบเคยพ้อมาแล้วล่ะ แม่นบ่ เรื่องจั่งซี้ ขนาดข่อยเองจั่งซี้แหมพ่อใหญ่ ก็เคยพ้อคือกัน คือมีเสียงเวลาที่เฮาหลับอยู่นี่ มีเสียงมา แต่เฮาพยายามสิลืมตาจั่งซี้แหมพ่อใหญ่ พยายามสิมืนตา แต่ว่าตามันมืนบ่ขึ้น อันนี้คือประสบการณ์ตรงเลย ได้ยินตั้งแต่เสียงมา พยายามมืนตา แล้วก็พยายามหาบทสวดที่สิมาสวด
แม่น
พ่อเลินก็คือกันแม่นบ่ เพิ่นเว้าในคลิปเพิ่นก็เว้าคือกัน พยายามสิหาบทสวดมาสวด บาดที่นี่เสียงปริศนาว่าจั่งใด บ่ต้องหาบทหยังมาสวดดอก คือปานฮู้ใจเฮาจั่งซี้นะ
แก้แดงขนาดเลยเนาะ
โอ้ย สิว่าจั่งใด บ่ต้องหาบทหยังมาสวดดอก
ไปเลย
ไปเลย ลุกเลยจั่งซี้เนาะ
ไปหยัง ไปเคลียร์กับซ่าง แม่น้อยพ่อเอกก็อยู่ให้เพิ่นเคลียร์ เขาหลับเบิดแล้ว บ่าวโทนนั่นเด้ บ่าวโทนบ่อยู่ พูดฮู้จักปานนั้น แล้วก็บ่อยู่อีหลี แม่น้อยพ่อเอกก็นอนอีหลี โตนั่นล่ะไปเคลียร์มันจั่งสิแล้ว ก็สิว่าจั่งใดล่ะ ก็คักปานนี้แล้วเนาะ ก็เลยต้องไป
ก็เลย
ไปเคลียร์กับซ่าง
ต้องลุกด้วยความจำยอม
จำยอม ขนาดย่างมานี่ก็ยังแว่วเข้ามาอีกอยู่ ไปเคลียร์เลยพุ้นน่ะ
อันนี้คือกลางวันแสกๆ เพราะว่าเพิ่นว่ามาฮอดบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง 6 โมงเช้าเนาะ 6 โมงเช้าก็สิกำลังเมื่อยๆ กำลังเพลียๆ เด้พ่อใหญ่ แม่นบ่ล่ะ ขับรถมาเนาะ ก็สิไปหาหม่องพักหม่องผ่อนจั่งซี้แหม หาหม่องหลับหม่องนอนจั่งซี้เนาะ โอ้ หลายๆ คนเป็นจั่งใด
แล้วเป็นจั่งใดต่อบัดทีนี้ ให้ไปเคลียร์กับไผ ไปเคลียร์กับซ่าง
ไปเคลียร์
ซ่างที่สร้างบ้านน้องสามหลังนั่นพี่น้อง เพิ่นก็เลยได้ความจำยอมนั่นล่ะ ก็เลยไปเคลียร์นั่นล่ะ ก็เลยไปเคลียร์ จนซ่างว่าเพิ่นนี่คือฮ้ายแท้จั่งซี้นะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ฮ้าย เพิ่นก็เว้าจั่งซี้ เพิ่นสั่งมาจั่งซี้ เขาสั่งมาว่าให้ว่าจั่งซี้ เตือนพี่น้อง ถ้าบ่ไปเคลียร์ พังเดี๋ยวนี้ ทางเจ้าที่ว่า น่าสิเป็นเจ้าที่ เจ้าที่เจ้าทาง
น่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่
ปกปักรักษา
ปกปักรักษาคุ้มครองบ้านน้องอยู่
บ้านน้องอยู่ นี่ล่ะพี่น้อง ก็เลยได้ไปบอกนี่ล่ะ ไปนี่ก็แม่นอีหลีฮะนี่ พ่อเลินว่า เอ้า ซ่าง คือบ่ใส่เพจ บ่ใส่เพจพังเด้ ซ่างก็ว่าบ่เป็นหยังจั่งซี้แหม บ่ใส่ก็ได้ครับ บ่ใส่บ่ได้ เขาบอกให้ใส่ ไผ เขานั่นล่ะ เพิ่นนั่นล่ะบอก ซึ่งตามความเป็นจริงแล้ว มันก็ต้องใส่เพื่อความมั่นคงนั่นนะ ปานฮู้บ่คะเนาะ ปานนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าอาการแบบนี้ข้อยเคยพ้อดู ลักษณะเป็นคล้ายๆ กับถ้าบ้านเฮาเอิ้นว่าผีอำ บางครั้งนี่คือจั่งบ่ทันได้นอน คือจั่งมืนตาอยู่นี่ เห็นเบิดคนเฮ็ดหยังอยู่ไสนี่ แต่ว่าหังขยับโตบ่ได้ มาฮอดนี่ย่างมา ฮ้ายวืดฮ้ายวืดให้ข้อยแหม เอาตีนเหยียบคอข้อย ปานนั้นยังสิอันนี้อยู่ได้ยังนี่เฮาเหลียวไปยังเห็นคนผู้นั้นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่กลางเว็นแสกๆนะ
แต่ว่าปากบ่ออก
ปากบ่ได้
ปากบ่ได้
ฮ้องก็ฮ้องบ่ออก เมื่อยได้เมื่อยดี นั่นล่ะ บัดเพิ่นไปแล้วมันวับบัดเดียวนั่นล่ะ จังโอ้ย อ่อนซ้อนหลาย บัดสิไปติ
ถ้าเป็นทางวิทยาศาสตร์เนาะ ข้อยเคยเข้าไปอ่านอาการแบบนี้ เพิ่นก็สิเว้าไปอีกแนวหนึ่ง คือจั่งว่าเป็นอาการที่เรานอนหลังจากที่เราเพิ่งจะกินข้าวอิ่มใหม่ๆ อีหยังประมาณนี้จั่งซี้แหมพ่อใหญ่ เพิ่นก็สิมีคำอธิบายของเพิ่นไปอยู่ดอก แต่ว่าเรื่องจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ไม่เชื่อเราก็ไม่ลบหลู่ แต่ว่าหลายๆ คนคือจั่งว่า ถ้าสิว่าเป็นอาการที่ว่ากินข้าวเสร็จแล้วไปนอน มันก็บ่แม่นเด้พ่อใหญ่ คือว่ามันเป็นเรื่องเป็นราวแหม เป็นเรื่องเป็นราวแล้ว เฮาก็เห็นเหตุการณ์แบบนั้นแบบนั้นอีหลี จั่งซี้แหม แต่ว่าเฮามืนตาบ่ขึ้น อันนี้คือเคยเป็นคือกันเด้
ว้าย กินข้าวแล้วไปนอน มันก็มีแต่กรดไหลย้อนเท่านั้นล่ะเว้ย
เออ
บัดทีนี้ทางหนึ่งก็ว่าจั่งซี้ ทางหมอว่า
จั่งใด
ถ้ากลางคืนน่ะ คุณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เยอะ โดยเฉพาะใต้ร่มไม้ เจ้าไปนอนนี่ กกไม้ยามมื้อคืนนี่ ยามกลางเว็นปรุงอาหาร ยามมื้อคืนมันสิคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา มันเลยเฮ็ดให้เฮานี่
เป็นก๊าซเสีย
เป็นก๊าซเสีย เฮ็ดให้ร่างกายเฮานี่คล้ายๆกับรับก๊าซ
รับก๊าซเสียเข้าไป
ก๊าซเสียเข้าไปหลายก็เลยเป็นอึดอัด เป็น
อ๋อ
เพ้อ เป็นจินตนาการ แต่ว่าอันนี้พอเริ่มแล้วนอนยามกลางเว็นนี่ กกไม้มันปรุงอาหารบ่ จั่งซี้นะ เฮาก็หาคำตอบบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเข้าไปเห็นคอมเมนต์ก็หลายอันหลายอย่างอยู่ดอก
ค่ะ
บางคนก็ว่า เอ้ย เว้าเกินไป บ่เชื่อดอก แต่งเรื่องอีหยังจั่งซี้นะ ซึ่งบางคนก็ว่าบ่เชื่อก็บ่ต้องมาฟัง อันนี้มันเป็นความเชื่อ แล้วก็
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเนาะ
บางคนเจอจังๆเลย
ค่ะ
ข่อยมาอยู่เฮือนเจ้าใหม่ๆนี่ พี่น้องเชื่อบ่ ข่อยบ่เป็นคนย้านอีหยังมักง่ายเด้ แม่นบ่ล่ะ ปกติแล้วนี่หม่องวัดเก่าวัดหยังจั่งซี้ ข่อยยามคืนข่อยไปข่อยก็ไป ข่อยก็บ่ได้ย้านปะผีปะหลอกเก่าจั่งซี้ ข่อยก็เข้าไปเรื่อยอยู่ เก็บเห็ดเก็บหาว แต่ว่าบ้านเจ้านี่จังอีหลี สามสี่เที่ยซ้อนพี่น้อง ข่อยมาอยู่ใหม่ๆ เสาต้นนั้น
แต่ว่าบ้านข่อยเป็นอีหลี เป็นอีหลีคือว่าลูกเขยกับลูกใภ้เนาะ ข่อยก็มีพี่ชายเนาะ ลูกเขยกับลูกใภ้มาอยู่นี่สิพ้อซุคน แต่ว่าลูกไทบ้านนี่ ลูกแม่ข่อยแหม บ่มีผู้ใดพ้อจักคน
ข่อยเห็นนี่พี่น้อง
แต่ว่าลูกเขยกับลูกใภ้นี่พ้อซุคน
เอา ก่อนสิจากไป เดี๋ยวบอกให้พี่น้องฟังจักหน่อย ข่อยมาเป็นเขยอันใหม่ๆ เสานั่นข่อยเห็นตะปูตอกอยู่เด้ ตะปูสามนี่แหละ คือสี่นี่แหละตอกอยู่ อยู่หัวเสา ข้างที่นอนข่อย ด้วยความที่ว่า โอ้ พอดีแท้ ห้าเหมาะแท้นะ แต่ว่าเสาต้นนั้นถ้าไปเบิ่งดีๆ ข่อยบ่ได้สังเกต มันสิเป็นคราบน้ำมันจักหน่อย อันนี้แล้วเด้ หมายถึงว่าอันพ้อแล้วเด้ จั่งไปสังเกต และตะปูดอกนั้นว่ากันว่าเพิ่นอาจารย์เนี่ยมีการตอกไว้ เพราะว่าคนเห็นหลาย เป็นนางไม้พี่น้อง ความเชื่อข่อยว่าเป็นนางไม้ เพราะว่าเพิ่นใส่สไบสีเขียว เขียวคือตองอ่อนเลย มาฮอดนี่ บังเอิญข่อยเห็นตะปูดอกนั่นล่ะ ดอกที่เพิ่นว่าสะกดไว้นั่นล่ะ บ่อยากให้ออกมา อัน ให้คนเห็นหลาย ข่อยเลยเอากางเกงยีนข่อยน่ะไปห้อยไว้หม่องตะปูพอดี บัดที่นี่ได้ยินแต่เสียงว่าข่อยนอนเนาะ แต่เว็นๆเนาะช่วงนั้น ผีแม่หม้ายแม่นบ่ก็ช่วงนั้น ผีแม่หม้ายกำลังดังๆ
ช่วงนั้นเพิ่นให้เอาเสื้อแดงติดไว้หน้าบ้านเนาะ
ข่อยก็เลยขึ้นไปนอนตะเว็น ข่อยกินข้าวอิ่มแล้วข่อยง่วง บัดที่นี่ข่อยนอนลง ข่อยเอาส่งยีนไปพาดไว้หม่องหั่นล่ะ มาเลย มึงอั่นบ่เคารพกูพะนะ เสียงผู้หญิงเด้ แม่มึงนี่ซั่นดอก
กินข้าวยามมื้อแลง กินข้าวแลง พ่อใหญ่คำผานขึ้นไปนอนก่อนเนาะ แต่กี้นอนอยู่ชั้นเทิง อันนั้นแม่เฒ่ากับแอดมินน้อยกำลังนั่งกินข้าว กินข้าวบ่ทันได้แล้วนี่ล่ะ
น้าโตมาหา
เออ ได้ยิน
พี่น้องมาหา
ได้ยินตั้งแต่อันกินแอดมินน้อยกับแม่นี่กินข้าวบ่ทันแล้ว ได้ยินแต่เสียงพ่อใหญ่คำผานฮ้องลงมา โอ้ย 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 ก็จักสิว่าจั่งใด
เป็นจั่งซี้ ลาวว่าข่อยเอากางเกงเนี่ยไปพาดไว้เฮียนลาว หม่องลาวอยู่ ลาวเลยบ่พอใจ ลาวว่าข่อย
คือลบหลู่
ลบหลู่ลาว มาฮอดนี่พี่น้อง คันเห็นหน้าข่อยจำได้เลยว่าซั่นเถาะ สไบเขียวๆเลยอีหลี มาทีแรกข่อยบ่เชื่อเด้ เออ ทีแรกข่อยบ่เชื่อ ข่อยเห็นหน้าอยู่ แต่ว่าทีแรกบ่ทันเห็นหยังข่อย เออ มาซี้หน้าด่าข่อยซื่อๆ เออ ข่อยบ่เชื่อ ข่อยคิดว่าข่อยฝัน ข่อยก็ลุกขึ้นมา เอ้า ฝันบ่วะ เออ แต่ว่ามันคือจั่งเฮามืนตาอยู่นี่นะ ข่อยก็เลยนอนลงใหม่ เออ นอนลงใหม่มาแล้วอีกบัดนี้ มาซี้หน้าข่อยอีก เออ อัน เอาตีนเหยียบท้องข่อย เออ มึงบ่เคารพกูพะนะ กูสิสั่งสอนมึงพะนะ ว่าแหม เออ ข่อยก็ฟึดเนาะ ฟึดแล้วข่อยก็ลุกขึ้นมาอีก เฮ้ย กูบ่ได้หลับนะ บ่แม่น บ่แม่นว่ะ ถ้าแม่นอีหลีเด้อซั่นดอก เว้าเลยเด้ ถ้าแม่นอีหลีเด้อ ขออีกจักเทื่อกันนะซั่นดอก ข่อยล้ม ข่อยว่ามันหัวข่อยบ่ทันฮอดหมอนคักว่ะ มาเลย เอาแม่นบ่นะ ว่าให้ข่อยแหม ซี้หน้าข่อย เออ มึงท้าแม่นบ่พะนะ มาฮอดนี่เหยียบอันหน้าเอิกข่อยเลย ว่าข่อยฮ้องนั่น บัดนี้ข่อยหายใจบ่ออก ข่อยจะใจขาดเนาะ ข่อยก็ฟึด เออ ฟึดสู้กันบักแฮง แต่ว่าในใจเจ้าของอันว่าสิฮ้องคักๆนั่นล่ะ มันบ่มีเสียงซื่อๆที่แรกนั่น พอแต่มันมือยาวออกนั่นล่ะ คือจั่งมีคนมาบอกกันล่ะ เซาซา อย่าเฮ็ดมันเถาะ มันบ่ฮู้ซื่อๆ ว่าจั่งซี้ล่ะ มีเสียงผู้ชายเสียงหนึ่ง เออ ข่อยก็บ่มั่นใจว่าสิเป็นเสียงของครูบาอาจารย์บ่ หรือว่าสิเป็นเสียงของพ่อเฒ่าก็บ่ฮู้ เออ อย่าเฮ็ดมันเถาะ มันบ่ฮู้เรื่องดอกพะนะ เออ อย่าถือสามันพะนะ ก็เลยออกนั่นล่ะ แต่พู้นข่อยบ่ขึ้นอีกจักเทื่อ
ก็เลย
เออ เอา จั่งซั่นล่ะพี่น้อง
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วก็เป็นอีกเรื่องเล่าหนึ่งที่ข่อยก็พ้อมา แล้วก็มีอีกหลายเรื่องเด้ ข่อยพ้อหลายอยู่ นั่นล่ะ สำหรับมื้อนี้เฮาก็สิจากลาจากพี่น้องไปส่ำนี้พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ